แห่ให้กำลังใจเผยภาพเติ้ล ธนพลป่วยหนัก ขอบคุณทีมแพทย์เสียสละ มีแม่ทำงาน ICU พ่อก็อยู่ตึกสงฆ์พระอาพาธ เติ้ล ธนพล ภาพตอนป่วยหนัก มีสายระโยงระยาง ขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ มีสิ่งไหนให้ช่วยได้ก็จะทำ เพื่อนๆในวงการแห่ให้กำลังใจ เติ้ล ธนพลโพสต์ภาพขณะนอนป่วยหนักที่โรงพยาบาล โดยบอกด้วยว่ารูปเก่าหลังที่ร่วมสร้างโรงเรียนที่ทุ่งสองห้อง ดีใจมากถึงจะกลับมาแล้วไม่สบาย แต่ได้เห็นรอยยิ้มความสุขของเด็กๆ ที่มีที่เรียนมีสุขภาพจิตใจที่ดี ถึงจะอยู่กลางขุนเขา ถึงจะป่วยแต่ต้องกราบขอบคุณบุคลากรทางการแพทย์ที่เสียสละแรงกายแรงใจ ทุ่มเทให้การรักษา บางท่านต้องทานข้าวในวอร์ด รวมถึงหมอพยาบาลที่ทุ่มเท ผมเห็นทุกท่านทำงานกันคนละ 72 ชั่วโมง เพื่อดูแลผู้ป่วย คอยรองรับอารมณ์ของแต่ละคน ทุกคนต้องการต่างๆกันไป ชุดป้องกันก็มีน้อย แต่ก็สู้ ทั้งๆที่เขามีครอบครัวอยู่ที่บ้านรอการกลับมา จะมาหาก็มีแต่เชื้อพร้อมติด เพราะเป็นแหล่งรวมทุกโรคในนั้น ในความรู้สึกที่เคยผ่านมา มีคุณแม่ทำงานอยู่ ICU พ่อทำงานตึกสงฆ์พระอาพาธ ต่อไปนี้มีสิ่งไหนที่ผมช่วยได้ หรือทำได้ผมจะทำ ขอขอบคุณพี่ๆทุกท่าน กราบจริงๆในการเสียสละทุกอย่าง ขอบคุณครับ โรงพยาบาลสิงห์บุรี โดยมีเพื่อนๆในวงการคอมเมนต์สอบถามอาการ พร้อมทั้งให้กำลังใจเป็นจำนวนมาก ขอขอบคุณข้อมูลจากข่าวสด